พี่รอครับ
ดู
เขากำลังเล่นกันอย่างเมามันเลย
แล้ว
แล้ว
ครับ
เกมแนว shooting ในยุคสมัยนั้น
ครับ
มันถือว่าว้าวไหมสำหรับ PS2
ความทรงจำทั้งสุขและเศร้าปะปนเป็นสิ่งที่เราเกมเมอร์ทุกคนต้องเจอ นี่แหละคือชีวิตของเกมเมอร์
มันก็ เปิดโลกทัศน์อยู่
จริงอ่ะ
เพราะว่าในยุคนั้นมันก็ไอ้พวก Time Crisis อะไรเนี่ยมันคือเกมที่มันออกมาในยุคนั้นอ่ะมันใกล้เคียงกับ arcade แล้วก็
คุณภาพของตัวภาพ
ใช่แล้วก็แล้วเกมที่มัน
อืม
launch ออกมาเนี่ยห่างจาก arcade ประมาณไม่เกิน5หรือ6เดือน
อ๋อความสดความใหม่มันยัง
ความสดความใหม่ใช่คนก็เลยแบบซื้อฮิตกันตอนช่วงนั้นอ่ะ
ช่วงนั้นนะ
ใช่ครับใช่
แล้วจอย controller เนี่ย มันมีนอกเหนือจาก ไอตัวแบบกันคอน
มี มันมีของโคโนมิทำออกมา
อืม
มันมีของ เขาเรียกอะไรนะโซนี่ทำออกมา
อืม
อ่า
ก็แสดงว่าถ้าโคนามิทำก็ต้องมีเกมของโคนามิที่ทำแค่เกมแนว shooting โซนี่ก็ต้องมีเกมแนว shooting ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อ่าเจอเยอะไหมเฮีย
ไม่ไม่โซนี่มันจะรู้สึกว่าจะมีปืนเฉพาะที่ชื่อชื่อเกมมันอะ Elemental Gear Bolt
อ่าคุ้นๆอ่า
นั่นแหละอันหนึ่งแล้วก็
อ่า
ถ้าเป็น Namco ก็จะเป็นพวก Time Crisis แล้วก็ Gunbound อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอ่า อ่าอ่าอืมอืมอืม
แล้วก็ส่วนของ มีอะไรนะโซนี่นะ โซ
โคนามิ
โคนามิก็จะเป็นเกม ตำรวจ ผมจำชื่อไม่ได้ว่าชื่อ Police อะไรสักอย่างเนี่ย
อืมอืม
แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์คล้าย motion sensor อยู่ข้างหน้าจอ
อ๋อมีเสริม
อืม มีเสริมมีเสริม
เพื่อความแม่นยำเหรอหรือว่าไงเฮีย
ประมาณนั้นครับเห็นโมเป็น
ประมาณนั้น
motion เห็นเป็นตัวคนอ่ะ
อ่าอ่าอ่าอืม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 แล้วมันมีอุปกรณ์อะไรเสริมที่มันเจ๋งๆแบบ
เออนั่นแหละ ครับ
ไอ้เจ้าตัวจอย controller นี้อีกบ้างของในยุค PS2 ตอนนั้นที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ เฮ้ยว่ามันมีด้วย
มี เอ่อ
ที่ร้านมีไหมเฮีย
ต้อง ต้องเรียกว่า เป็นคล้ายๆเครื่องออกกำลังกาย
ไม่ใช่เกมเต้นนะ
ไม่ไม่ไม่มันชื่อ stepping อะไรสักอย่างแหละมันจะเป็นเครื่องที่ออกกำลังกายแบบเป็น
โยก
อย่างนี้เลยเหยียบเหยียบเหยียบแอโรบิกเลย
แอโรบิกเลย อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ ในเกมก็คือมันจะวิ่งเป็นถนนแล้วก็จะมีแบบวิ่งไปเรื่อยๆได้
อ่าเราก็ต้อง
ว่ามัน ก็จะบอกว่าวิ่งวิ่งเราวิ่งไปแล้วกี่กิโลวิ่งใช้แคลกี่แคลอรี่
โยกอ่า อืม เออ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 
เออนั่นแหละ มี
ก็เรียกว่ามันมีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่น
อย่างอื่นมีตกปลา
อ่า
ขับมอไซค์
อ่า
จอยขับรถ
อ่า
จอยตักดิน รถขุดอะรถขุด
รถขุด
แบ็คโฮอะ
แมคโฮ
อ่าแล้วก็
เออ
เดินชาโก
อ่ารถไฟ
รถไฟ
อ่า
แล้วก็มีอะไรอีกอะ มี มีไอ้ที่ออกกำลังกายที่เป็นแอโรบิก
อืม
อะไรประมาณนั้น
อืมอืมแล้ว EyeToy อะเฮีย
EyeToy มายุคหลัง
ยุคปลายแล้วเหรอ
ยุคปลายแล้ว EyeToy เนี่ยจะเป็นยุคปลายยุค
อ่าอ่า
2000 หน่อยๆ 2004 2005 ก็จะเป็นใช้การเล่น
อืมอืมอืม
motion sensor
อ่า
แล้วก็ซึ่งแบบ ถึงทำให้ Xbox 360 ทำเลียนแบบ
เอาไม่ใช่สามโอ้โหมาก่อนเหรอไอ้ Kinect ไอ้นั่นเหรอ
Kinect มาหลัง
เอามาหลัง EyeToy
มาหลัง EyeToy
อ่าอ่าชัวร์
ก่อน ชัวร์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 
ชัวร์อ่า
ถ้าจำไม่ผิดมาก่อน
โอ้โห
นะ
เรียกว่าโซนี่เป็นของโซนี่เองเลยไหมไอตัวไอทอยอ่าโซนี่เลยอืม
เป็นของ ใช่ใช่เป็นของโซนี่เองเลย ก็จะใช้เงา ซึ่งมันก็จะแบบ จับโดยใช้เป็นตัวเซ็นเซอร์เงาอ่ะ
อืมอืม
เฉยๆแต่ EyeToy แต่ไอ้ Kinect เนี่ยมันจะใช้
ไอ้ Kinect
เขาเรียกอะไรการเคลื่อนไหว
การเคลื่อนไหวเลยก็เรียกว่ามันอาจจะล้ำกว่า
ใช่ ล้ำกว่าล้ำกว่าว้าวกว่า
ล้ำกว่า ว้าวกว่าก็เรียกว่ายังเห็นมาคนนิยมใช้จนถึงปัจจุบันนะ
เออ ถูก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 นั่นแหละ
เอออืมอืมอืมใช่เฮียยกให้อุปกรณ์เสริมตัวไหนของ PS2 ที่ มันเจ๋งสุด ในสายตาของเฮีย ของพี่แมนนั้นไม่ต้องพูดแล้วเขาเล่นเขาต้องบอกกันคอน
เอาจริงๆมันต้องเป็นของแปลก
เออ
ของแปลกในที่นี้มันจะมีอยู่ในยุคหนึ่งที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายอ่ะ
ไอตัวนั้นอ่ะที่เฮียบอก
มันมี stepping ออกกำลังกายแล้วก็จะมีลู่วิ่ง
เฮียเคยเห็นเลยเหรอหรือว่าไม่
ลู่วิ่งมีแต่ว่ามันแพงมากซื้อไม่ลงไม่รู้ซื้อมาทำไม
ลู่วิ่งนี่มันคือลู่วิ่งไซส์ลู่วิ่งจริงเลยเหรอ
ลู่วิ่งจริงๆเลย
เออมีคานให้บาร์ให้
เออแล้ว มีบาร์แล้วก็มีเกมให้เล่น
เออ เออ
ต่อเข้า PlayStation เนี่ยแหละ
แต่ต้องเล่นกับไอตัวอุปกรณ์เสริมนี้เท่านั้นถ้าเรามีแค่เกมเล่นไม่ได้
ใช่อุปกรณ์เสริม ไม่เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
เออเออ
แล้วก็มีปั่นจักรยาน
เออ ฮะ
จักรยานออกกำลังกายเนี่ยปั่น
เป็นโครงจักรยานเลย
เออที่ออกกำลังกายมันมีหมด3แบบ
เออ
มีลู่วิ่งมีปั่นจักรยานแล้วก็จะมีไอ้ stepping เนี่ย
เออ
แต่ stepping อ่ะพอหาซื้อได้
อืม
แต่ลู่วิ่งไก่นั่นมันแพงมาก
เออเออ
นั่นแหละ
ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามันมีแบบนี้ด้วย
เหรอ <laughs> มี
เฮียไปรู้มาจากไหนเนี่ยผมว่าในเมกาอะไรหนังสือเกมสมัยก่อนมันมีบอก
คือจริงๆมันมีบอกครับมันมีโฆษณา
สั้นๆ
แว็บเดียว
อ่า
แว็บเดียวในที่นี้เนี่ยที่ญี่ปุ่นน่ะก็จะมีโฆษณาตอนเย็นอย่างเงี้ยก็จะมีแป๊บเดียวโฆษณา15วิอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็จะบอกว่าของบริษัทนี้ทำออกมา
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าที่มันไม่ได้เกิดเพราะว่าเนื่องจากเวลามันโฆษณาหรือไทม์ไลน์ที่ มันเอาไปโฆษณาเนี่ยมันดันโฆษณาในหนังสือพวกออกกำลังกาย
อืม อ่ากลุ่มคนอ่า
กลุ่มเฉพาะกลุ่มมันไม่ได้แบบว่าเกี่ยวเกมกลุ่มเกมใช่
อ่า กลุ่มเกมอ่า อ่ากลุ่มเกมอืมใช่ใช่
พวกเนี้ยผมเคยอยู่ตอนหลังมาเนี่ยพวกเนี้ยเป็นอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่า Holy Grail Controller ซึ่งแบบว่าหลัก
คือ
น่าจะหลักหน่วยอะ
เออ
ที่มีกัน
คือมันก็เป็นขนาดไม่ได้เล็กนะใช่ไหมไอตัวนี้เออ
ใช่ แล้วมันใช้ได้จริงไงแล้วมันแพงไง
เฮ้ยมันอาจจะเป็น V Fit อะไรก็อาจจะ เห็นลักษณะแบบนี้มาไหม
ก็ประมาณนั้นนะในยุคนั้นในยุคนั้น
ก็อาจจะแบบเออ เพราะ V Fit
ก็เหมือน
มาหลังตัวนี้แน่นอนเออ
ใช่เหมือนกอง Rock Band อย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็หรือไอ้กองดัมมาเนียจำได้ไหมดัมมาเนียของเพ
อ่าน้ำมันเนี่ย แนวดนตรี
สองอ่ะ อ่า
อืม
ตัวกองอ่ะของยามาฮ่ารุ่นนั้นผมจำไม่ได้รุ่นอะไรแพงมากเหมือนกันก็หลายหมื่น
อืม
เออซึ่งเอากองจริงอ่ะมาต่อ connect ได้
คือเวอร์ชันของ PS2 เลยอ่า
ใช่แล้วก็ต่อกันได้มีเหมือนกัน
เออเออเออ
ยามาฮ่าบ้านเราก็เคยเอาเข้ามา
เออ
เออ
ถามหน่อยเฮียในร้านเฮียมีอุปกรณ์เสริม PS2 ไหม ตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับ น่าจะเหลืออยู่ก็จะมีพวกแบบกังฟูออกกำลังกายที่เป็นแบบกังฟูอ่ะ
เป็นสายรัดเหรอ
ใส่สายรัดแล้วก็รัดขารัดแขนแล้วก็
แต่มีสาย
มีสายแล้วก็ทำท่าเหมือนในเกมให้ได้
อ่าอ่า อ่า
อ่านั่นแหละ
อ่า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 
แล้วก็ไอ้ stepping นั่นเราก็มีอยู่
อ่าเดี๋ยวเฮียพาดูได้ไหมไอตัวกังฟูที่ร้านมีหรือว่าต้องรื้อ
กังฟู เดี๋ยวน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับมี
อ่าเดี๋ยวโอเคให้เฮีย
หาก่อนหาก่อน
ดูแลลูกค้าก่อนเพราะตอนนี้ลูกค้าเยอะโอเค
ได้ได้เนี่ย ถ้าเป็น stepping ก็อยู่นี่
อ่า อ่า ไหนไหน stepping
เนี่ย มันชื่อ Happy Controller เนี่ย
Happy Controller
เนี่ยครับเนี่ยไอ้กรอบสีส้มเนี่ย
<laughs> เอาดิ
นะมันจะเป็นแท่นเหยียบ
เออ
ขาแล้วก็จะมี
เออ
อ่า
ที่เหยียบ
ใช่แต่ว่าเกมที่มันให้มาเป็นเพย์หนึ่งนะ
อืม เอาเป็นเกมของเพย์หนึ่ง
ใช่เป็นแผ่น
อ๋อเพราะเพย์สองมันเล่นเพย์หนึ่งได้ใช่ไหม
เพย์หนึ่งได้ใช่แต่มันออกในยุคเพย์สอง
ใช่ อ่าอันนี้ stepping ราคาเท่าไหร่เฮียถ้าบางคนแบบอยากจะได้ของแปลก
อ่านั่นแหละ ประมาณ12,000ครับ
ไม่แพงมาก
ไม่แพงมากแต่มันหนักมาก
ไม่แพงมาก อ๋อมีน้ำหนัก
10 กว่าโลอ่ะ
เรียกว่าเป็นเหล็ก
เป็นเหล็กเลยเป็นมันคือออกกำลังกายจริงๆอ่ะ
ข้างในอ่า อ่า
สามารถ setting ความหนืดของ step ได้
ถามหน่อยเฮียเคยเล่นไหม
เคยเล่นเคยเล่นตอน
เคยเป็นไง
อยากรู้อยากรู้
แล้วเป็นไง
ก็สนุกดีก็อย่างที่บอกอ่ะพอเราเหยียบไปปุ๊บ
ไม่การตอบสนองมันถือว่า
ก็โอเคเลยโอเคโอเคเลย
โอเค อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ เราวิ่งยังไงอ่ะฉากมันก็ค่อยๆเคลื่อนตามที่เราวิ่ง
อ่า
ยิ่งเราวิ่งเร็วฉากก็เร็วตาม
เออ
อ่า
เหมือนกับว่าเป็นเทคโนโลยีสมัยนี้เลยนะ
อ่า
สมัยนี้ไอ้พวกที่ขายพวกลู่วิ่งที่ปั่นจักรยานจำลองอะนะ
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่จริงๆมันมีมานานแล้วมีมานานแล้ว
เออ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  มันมีมาในยุคเพย์แล้ว โอเคมันมีอีกไหมเฮีย
อ่า ตรงนี้เหรอ
ฮาร์ดแวร์ก็ได้ฮาร์ดแวร์เนี่ยเราผ่านเครื่อง
เครื่อง PS2
เพย์สองตัวรุ่นดั้งเดิมเลยไหมเฮียตัวนี้
ใช่ครับเป็นรุ่นแรกเลยครับ
รุ่นแรกเลย
ใช่ครับรุ่นเครื่องใหญ่ตัวอ้วน
อืม อืมตัวอ้วนอืม
อ่า ถ้าของหน้าตาแปลกๆเลยของเพสไออุปกรณ์เนี่ย แหมมันจะพูดว่าไงดีวะเนี่ย
แหม ไม่ใช่ คุณอัพถ่ายเท้าเฮียหน่อย
ตีน
อ่า
อย่าเลย อาย อาย
<laughs>
เดินกันอย่างนี้เลยอ่ะเอามา
ทำ
เนี่ยก็อย่างเงี้ยอ่ะ
ไหน
อันนี้มันเนี่ย
อันนี้ไอ้นั้นรถไฟ
รถไฟ
คนญี่ปุ่นชอบเขาอยากให้เด็กๆได้เป็นพนักงานเหรอเฮีย
อ่า รถไฟ ใช่ใช่
อ่า
ก็เอาไปเป็นบังคับได้
อืม เออเออถามนิดนึงเฮียผมเองก็ไม่ใช่คนญี่ปุ่นไง ทำไมเกมญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบทำจังไอเกมแบบแนวรถไฟอ่ะ
มันได้ชมวิว
อ่า
แล้วมันแพงด้วยนะ
เออ
ตัวเกมมันอะแต่บ้านเราอะอาจจะไม่ค่อยอิน
ไม่นิยมอ่าไม่เออ
ไม่อินแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ควรจะแพงแต่ที่ญี่ปุ่นอะแพงมากเลยนะ
เออ ไอเกมแนวประเภทนี้ใช่ไหม
ใช่
เออ
มันก็จะมีแบบสายโย ยามาโนเตะสายนู่นสายนี่กินซ่าสายอะไรเงี้ยก็คือแบบมันจะมีหลายหลายหลายออกมาหลายแบบมาก
โดนล็อกสเปคเลยไหมว่าค่ายนี้ทำได้ค่ายเดียวค่ายเกมอ่ะที่ทำเกมแนวเนี้ย
ก็ต้องยอมรับว่าช่วงนั้นก็คือไตโตะเป็นเจ้าเดียวที่ทำเกมแนวนี้ออกมา
เท่านั้นเลยเออ
แค่นั้นแต่คนอื่นไม่ได้ทำ
ไม่ทำ
อืม
แล้วก็ต้องใช้กับจอย controller ปกติได้ไหมเฮียหรือว่าไม่ได้ต้อง
ได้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 
อ๋อได้เหมือนกัน
ได้แต่ว่าอันนี้คือมันจะได้
เออ
feeling
เหมือนจริง
เหมือนจริง
อ่าเออเหมือนจริง
มีการสับความเร็วเบรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
เออเฮียเคยเล่นไหม
เคยเล่นแต่ก็
ไม่รู้เรื่องหรือว่าไง
เข้าไม่ถึง
<laughs>
เข้าไม่ถึง พยายามหลายทีแล้วเข้าไม่ถึง
เออเออมาจนถึง PS5 มันยังมีไหมเฮีย
เพ
ยุคนี้ ผมก็ไม่ได้ตามเกมแนว
เพห้าไม่มี มีเพสี่
เอาเพย์สี่มี
เพสี่มี
อ๋อยังตามมาหลอกหลอนก็ได้นะอ่า
ใช่มันชื่อเรเร็ว เรียวเร็วอ่ะเร็วรถไฟอ่ะเร็วแฟน
อ่า อ่าค่ายเดิมไหม
อ่า
หรือว่าเปลี่ยน
ค่าย อันนั้นค่ายใหม่มั้ง
อืมอืม
ไม่ใช่ไตโตะ
ได้โตะนะ
แต่ ในสวิตมี
อ๋อ
เดนชะเนี่ยมีของไตโตะ
ไอเดนชะไอโกโกอะไรนะมันเอออืมอืม
อ่า ของไตโตะมีก็คือตอนเนี้ยถ้าเป็นเกมแนวเนี้ยมีอยู่สองอัน
อืม อืม
มีเกมขับมอไซค์ชมวิว
อืม
ของญี่ปุ่นเลยนะจ๋าเลย
เออเคยเห็นแวบๆคนญี่ปุ่นมัน cast อยู่ผมก็งงๆว่าเออมันขับชมอะไรกันวะ
อ่า ที่หน้าปกเป็นรูปมอเตอร์ไซค์จอดอยู่แล้วก็จะเป็นวิว
อ่าวิววิวอ่าก็อ่าอ่าใช่ใช่
วิวเขื่อนวิวอะไรเนี่ย ก็คือเป็นการขับมอเตอร์ไซค์ชมวิว
อ่า
แล้ววิวมันเนี่ยมัน
รู้สึกว่าใช้วิวจริงไหมใช่ไหมเออเออเออใช่ใช่
วิวจริงเลย วิวจริงเลย ต้องลองเสพดู
เออเออ
มันก็คือจะได้แบบถึงแม้เราไม่ได้เล่นก็ให้วิวมันวิ่งไปเงี้ยมันจะรู้สึกดี
เออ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 ใช่ใช่
เหมือนกันไอ้รถไฟที่ทำออกมาตัวใหม่ที่ใช้กับ PS4 หรือของสวิตเนี่ยก็เป็นฉากจริงๆซึ่งเขาบอกว่ามันลงทุนแพงมากฉะนั้นเนี่ยราคาแผ่นไม่เคยลด
อืม อืม ไม่เคยลดเลย
ไม่เคยลดเลย
เพราะมันคุ้มคุ้มอยู่ในตัวมันอยู่แล้วเออ
มันคุ้มอยู่ตัวมันแบบ
เออ
ถูกสุดที่เคยเจอก็แค่ก็3-4 พัน
อ่าก็ถือว่ายังมีราคาเออ
เออผมก็ไม่รู้ว่าแพงอะไรแต่เราไม่ถึงเข้าไม่ถึง
อ่ะเมื่อกี้เดินผ่านนิดนึงเมื่อกี้เคยคุยกับเฮียแล้วเนี่ยเมทัลเกียร์เนี่ย ยุครุ่งเรืองของเพย์สองคือมันยังไงเฮีย
ครับ อ่า ต้องบอกว่า มันประสบความสำเร็จจากเพย์หนึ่งแล้วกัน
อืม
แล้วก็พอมาตรงเพย์สองเนี่ย คือทาง ต้องยอมรับว่า ไอตัวชุดกราฟิกก็คือ Fox Engine ของโคจิมะเนี่ยมันดันถูกจริตกับเครื่องเพย์สอง
อ่า เรียกว่ามันเข้ากันเปี้ย
ต้องบอกอย่างนั้นรีดประสิทธิภาพได้
รีดประสิทธิภาพได้อืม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 เดี๋ยวผมขยับมาฝั่งนี้
ก็เล ยทำให้เกม ที่ออกมาเนี่ย
อืม
มันประสบความสำเร็จแล้วมันสมจริงมัน real
อืม
มันแล้วมันทำให้แบบว่า กราฟิก 3D ในยุคเพย์สองเนี่ย น่าจะเป็น Metal Gear น่าจะเป็นยุคปฏิวัติของกราฟิก 3D ในยุคนั้นเลยก็เลยทำให้แบบว่าความประสบความสำเร็จเกมเนี้ยมันถึงเยอะขึ้น
ถามว่าในยุคนั้น เป็นภาพกราฟิกที่ล้ำเลยไหม หรือว่า
ถือว่าเนียน
เนียน
เนียนเนียนดีกว่า
ที่เนียนนี้เพราะการเคลื่อนไหวหรือว่า
คือเอาตรงๆคือในยุคเพย์หนึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า polygon ในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นเหลี่ยมๆ
แข็งแข็งทื่อๆเหลี่ยมๆแข็งแข็งทื่อๆ
แล้วมันไม่ได้สมจริงในการที่แบบว่าเริ่มเห็นเป็นข้อมือ
อืม
ข้อเท้าหรือเป็นตัวคนจริงๆที่เป็น real
มือ มีเป็นนิ้ว
แล้วก็การแสดงสีหน้าซึ่งตอนนั้นต้องยอมรับว่า Fox Engine ทำได้ดี
ทำได้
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 น่ะ นั่นแหละก็เลยทำให้ ประสบความสำเร็จ Metal Gear
แต่มันก็คง
แล้วมันก็ต่อยอดมาให้ทำให้ Silent Hill ประสบความสำเร็จด้วย
ของโคนามิ
ใช่ของโคนามิครับ
โคนามินี่ก็ใช้ Silent Hill ไม่ได้ใช้ Fox Engine หรือว่าใช้ไม่รู้
ใช้นะ
คิดว่าใช่ไหม
ใช้ใช้ใช้
เพราะมันอยู่ในช่วงไทม์ไลน์เดียวกันใช่ไหม
เพราะว่าโคจิมะก็ยังดูแลอยู่
ยังอยู่ตอนนั้นใช่ไหม
อ่า ภาคสองกับภาคสามดูแลอยู่
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิด
อืมอืมอืม
นั่นแหละ แล้วก็เลยทำให้แบบว่าเกมในช่วงนั้นเนี่ย ทุกคนก็พยายามจะเลียนแบบ
เนาะมันก็เป็น
ทำให้เหมือนอะไร เงี้ย
role model แบบเอาเป็นต้นแบบเลย
ใช่ใช่
ว่าต่อไปเกมที่เราจะทำแนวลอบเร้นลักษณะแบบนี้ก็ ให้มีลักษณะประ
ประมาณนั้น เพราะว่า
มาณนั้น
detail อ่ะ แบบฉากแผนที่กว้างๆแล้วคนเนี่ย
เออ
ในยุคนั้นมันทำแทบจะไม่ได้กันนะ
ไม่ได้
มันจะมีอยู่แค่ไม่กี่เกมที่แบบ ประสบความสำเร็จที่ภาพแล้วดูแล้วแบบมันสวยอะอะไรเงี้ยตอบโจทย์
เออ ยุคนั้นนะ Metal Gear เฮียได้ข่าวมา มันใช้ระยะเวลาในการ production หรือว่าการผลิตของเขานานไหม ที่เขาเก็บเกี่ยวกันเนี่ย
ก็ตั้งแต่ Family เลย
อ๋อเรียกว่าใช้ซอสมาตั้งแต่ยุคของ Famicom เลย
ใช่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 คือจริงๆอ่ะถ้าสังเกตดูเห็นไหมซูเปอร์จะไม่มี Metal Gear
เออใช่
เออ
หายไปเลย
เพราะว่ายุคนั้นอ่ะคือโคจิมะเอาไปผลาญอยู่
เอาไปผ่านนี่ความหมายคือเอาไปพัฒนาเหรอหรือว่าไง
พัฒนา engine ตัวเอง
อ่า
แล้วก็แบบพยายามว่า Metal Gear ควรจะจาก 2D เป็น 3D แบบไหน
อืม
ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็เลยเขาเลยใช้เวลาในการพัฒนาไอ้ Fox Engine เนี่ยใช้เวลา เกือบ 8 ปีอ่ะ6 ถึง 8 ปี
อันนี้พูดนะ
เออ
พอไปเห็นตอนนั้น เขาเรียกว่าเป็นลูกรักกันเลยนะ
ก็ลูกรักเพราะว่า
เออ
มันทำเกมโคโนมิอ่ะทุกเกมอ่ะออกมาถ้าเป็นฝีมือของโคจิมะเนี่ยเกมมันขายได้ดีหมดเลย
การันตีได้เลย
การันตีได้เลยว่าขายได้ดีแล้วมันสนุก
เออ สนุกอืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบว่า เขาสามารถแบบต่อรองกับโคโนมิได้
อืมอืม
เออแล้วก็โคโนมิก็ให้เขาพัฒนาไอ้ชุด engine เนี้ย
อ่า
นั่นแหละออกมา
แล้ว Metal Gear ของเครื่อง PS2 เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ต่างชาติได้รู้จักโคจิมะไหมหรือว่าเขารู้จักมันตั้งแต่นานนมแล้ว
ก็รู้จักมาตั้งแต่สมัย Family แล้วนะ
อ๋อเขาก็รู้แล้วอ่า
ตั้งแต่ MSX แล้วเขาก็รู้จักกันมา
อ่า อ่ารู้จักฝีไม้ลายมืออยู่แล้วอืม
เพราะว่า มันเป็นไม่กี่เกมที่เป็น tactical เกี่ยวกับการทหารนะในยุคนั้น
อืมเรียกว่าอาจจะถูกจริตคนฝั่งนู้น
ใช่
อ่าอ่าอืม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 ใช่
มากกว่าเออนั่นแหละ
อืม
แล้วมันอย่างที่ผมบอกอะว่าญี่ปุ่นทำแต่ฝรั่งจ๋าแค่นั้นเอง
อ่าเรียกว่าฝั่งนี้ตบมือให้เลย
เออ ใช่ประมาณนั้น
อ่าอืมอืมอืมก็เรียกว่าใครที่มีเครื่อง PS2 ตอนนี้ไม่เคยเล่นตัวเกมตระกูลนี้ ก็ควร
ก็ควรจะลองจับดูว่า
ก็ควร ลองจับ
สไตล์เกมมันเป็นลักษณะแบบไหน
อืม
แล้ว 3D ที่มันออกมาจริงๆในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นแบบไหน
อ่าอ่าอืมอืมอืมที่ยังมีของแปลกๆ
เออ นั่นแหละครับ
PS2 อยู่ไหม ถ้าเดินไปฝั่งนู้น
อันนี้นี่ก็แปลกอ่ะ
อ๋อไหนไหนอ่า
เนี่ยก็จะมีเนี่ยชุดเนี่ย เพหนึ่งเพสองเนี่ยแดนแดน
อ่า แดนแดนอ่า
แล้วก็พวกดัมมาเนียที่บอกไป
อื มอ่าที่เฮียพูดเมื่อกี้อืมอืม
เนี่ยชุดตีกลองอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ครับ
ใช่ หนักไหมเบา
เบาเบาเบา
เบาเบาเพราะมันเป็นพลาสติกนะใช่ไหมอ่า
ใช่เนี่ยก็จะเป็นแท่นแล้วก็จะมีสายนะ
อืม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 อันนี้คุ้นเคยกันไอ้นี่
สายจอย ใช่ถูกต้องครับ
อ่าคนไทยฮิต
อืมนั่นแหละ
อืม อืมอืม โอเคท้ายนี้เฮีย
ครับ
อันดับหนึ่งเกมในดวงใจของเฮียของในยุคเพย์สองต้องให้เป็นเกมอะไร แค่เกมเดียว ผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะมีไม่เหมือนกัน
เอาจริงๆผมชอบที่สุดเพราะว่ามันเยอะที่สุดในยุคเพย์สองแล้ว
อืม
เฮียชอบ Super Robot
จริงเหรอเนี่ยขนาดคุณอัพ
ใช่
ช่างกล้องยังยกนิ้วเลย
ใช่
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะ ว่า มันเป็นยุคเดียวที่มี Super Robot เยอะที่สุด
เออ
มีหลายภาค
ทั้งที่ภาคใหม่เพิ่งออกมานะ
ใช่แต่ภาคใหม่เนี่ยใช้เวลา5ปี10ปีกว่าจะออกมาแต่ละภาคนะ
เออ เออ
แต่ในยุคเพย์สองเนี่ยออกมามีทั้งImpact Alpha มีนู่นมีนี่
เออ
ออกมาเยอะมากในช่วงเวลาไทม์ไลน์ของ8ปีของเพย์สอง
อืม
แต่มันออกมาเนี่ยประมาณ4-5ภาค
อ่า
ซึ่งมันเยอะมาก ซึ่งพี่ชอบมาก
ชอบทุกภาคเลย
ชอบทุกภาคแต่
ที่อยู่ในยุคของ Play 2
ก็อยู่ในยุคของเพย์สองแล้วก็
อ่า
จำนวนฉากจำนวนกราฟิกการพัฒนา ผมว่ามันเป็นการต่อยอดที่ได้ไกลที่สุดแล้ว
ในยุคนั้นเลยมันดูมันลงตัวไปหม่ดเลย
ใช่ ซึ งผ่านมาจนถึง
เออ
Play 3 Play 4 Play 5เนี่ยผมว่า ยังสู้บางภาคใน Play 2ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ใช่
อา
ความสนุกมันต่าง
ๆต่างกันทั้งความเข้มข้นเนื้อเรื่องการวางหมากของอะไรของเขาที่เขาทำให้มันมีความเข้มข้นขึ้น
ครับ ใช่
ใช่ไหมอาอืม
แม้บางคนจะคาดหวังว่าผมจะต้องพูดว่า
<chuckles>
Devil May Cry
เออๆๆๆๆอืมๆอา
นู่นนี่นั่น Need for Speed แต่พูดจริงนะมันต้องในยุคนั้นต้องเป็น
อา Winning อะไรเกมฟุตบอลอะไร
Need for อะไรเงี้ย แต่ผมบอกว่า
ไม่ใช่
ถ้าชอบแบบนั่นนะดูการพัฒนา
อืม
ตั้งแต่ต้นจนจบผมว่า Super Robot เนี่ยน่าจะตอบโจทย์หนึ่งเป็นหนึ่งในเกมที่มันน่าจะขึ้นหิ้ง
ขึ้นหิ้งในยุคของ PS2
ในยุคของ PS2
อา
อันนี้หมายถึง JRPG เลยนะ
อา
J เกมอ่ะ
แนววางแผนอาๆอืมๆๆ
Japan เกมอ่ะจะเป็นอย่างนั้น
คนญี่ปุ่นคิดเหมือนเฮียไหมเฮียว่า
ผมว่าคิด กับอีกอันหนึ่งคนญี่ปุ่นจะพูดเลย Final Fantasy
ใช่อาๆๆ
ใช่เพราะว่าในยุคนั้น Final Fantasy ก็ต่อยอดได้เยอะ
อืมใช่
มันก็มี Final 10 10 Inter
อาออกมา
10-1-2 -3 เห็นไหม
อืมๆอืมๆ
5ภาคแล้ว
ใช่
เราไม่เห็นอะไรเลยแต่แม่งออก5ภาคแล้ว
อืมเรียกว่า
แล้วเราก็เล่นวนมันอยู่นั่น
เครื่อง Play 2นี้เป็นฮาร์ดแวร์ที่สร้างเกมดีๆ
ใช่
แล้วก็น่าจะถูกจริตกับผู้พัฒนานะ
ใช่
เออๆเหมือนกับรู้มือกันคุ้นเคย
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการพัฒนายุคก้าวกระโดด
อา
ของกราฟิกไงผมต้องบอกว่า มันบางเกมมันทำออกมาเป็นต้นแบบ ให้คนอื่นเลียนแบบ
อืม
ให้คนอื่นขอซื้อกราฟิกไปทำ
อา
Fox Engine อ่ะบางทีเขาขายด้วยนะ
ชุดคำสั่ง
ชุดพัฒนาเนี่ย
ให้ไปพัฒนาต่ออาๆๆๆๆอืม
ขาย แล้วก็มีทั้งไอ ช่วง Devil May Cry ก็จะมี ของบริษัทอะไรนะผม
Capcom
Capcom ก็ขาย
อืม
ชุดเนี้ยที่มอนฮันน่ะก็ขายชุดอย่างเงี้ยว่าต่อไป
อา
feel ในฉากต้องเป็นอย่างนี้หมู่บ้านเป็นอย่างนั้น
อา เราก็เลยจะได้เห็นเกมในลักษณะแบบนั้นออกมาตามหลังอา
เยอะมาก เยอะมาก
ใช่ Silent Hill ก็ by Resident Evil เกมแนวแบบนั้นก็
ใช่ ใช่ ถูก
ออกมาเยอะอา
ผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับ Engine แต่ตอนนั้นมันเป็นช่วงขาแข่ง
อา
คอมพิวเตอร์ก็ไปคนละทาง
อืม
เกมคอนโซลก็ไปคนละทาง
อืมๆ
ฉะนั้นเนี่ยในยุคนั้นมันคือ ค่ากราฟิกดีกว่านู่นนี่นั่นไอ้เครื่องเพย์ก็พยายามแบบค่าทำง่ายกว่า
อา
port ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
ผมถึงบอกว่าในยุคนั้นมันคือแข่งขัน
การแข่งขัน
แต่ปัจจุบันกราฟิกแม่งเท่ากัน การ์ดจอเท่ากัน แต่ทุกวันเนี้ยดันแข่งอะไรรู้ป่ะ ใช้การ์ดจอน้อยที่สุดสังเกตดูดิ
อืม
คือใช้การ์ดจอถูกๆแล้วรังสรรค์ให้กราฟิกสวย
อ่ารีดประสิทธิภาพให้ได้สุด
ไปการแข่งอย่างนี้กันแล้ว
อ่าอ่า
ถ้าสมัยก่อนต้องแบบแรงสุดๆยิ่งแรงแรงแรงเงี้ยเออแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่
ความแรงขึ้นเรื่อยๆ พัฒนา อ่าอ่า อืม
ผมสังเกตดูแรงไปก็เท่านั้น
ใช่เพราะสมัยก่อนเราจะเห็นเลยว่าใครออกเครื่องใหม่มาก็ต้องแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่ปัจจุบันไม่ใช่เห็นไหม
ไม่ใช่อ่าใช่
เราเห็นว่าตั้งแต่4มา5ก็ไม่ได้ต่าง
ไม่ได้กระโดดละไม่ได้กระโดดมากอืม
ไม่ได้กระโดดแล้วนั่นแหละครับ
อ่ะโอเค
อ่ะมาถึงเกมใหม่ได้ไงเนี่ย
เออใช่ใช่
เออแหม
ยุคเพย์สองเดี๋ยวเราก็คงจะได้ มีอะไรพูดอีกหลายๆมุมเพราะมันพูดไม่หมดผมว่า
ได้มัน จริงๆยุค PS2 เป็นยุคมืดนะ
เรายังไม่พูดถึงยุคมืดเลย
มันคือยุคมืดของ
<laughs>
วงการเกมเลย
ทิ้งท้ายนิดนึงเฮียว่าตอนยุคเพย์สองญี่ปุ่นเขารู้เลยไหมว่าประเทศอื่นเนี่ยโอ้โห
รู้ รู้เลยครับ
ที่ซื้อสต็อกเครื่องกันเยอะๆเนี่ย
ใช่มันสวนทางกับยอดขายแผ่น
เออ ใช่ไหมเออ
จริงๆที่ญี่ปุ่นน่ะเขาบอกว่ายอดขายอ่ะโอ้แบบ50 ล้านเครื่องแต่ยอดขายแผ่นน่ะบางเจ้าไม่ถึง5,000 แผ่นนะ
<laughs> แต่เครื่องนี่โอ้โหไปมันเอาไปเล่นอะไรกันใช่ไหมเออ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 
ใช่ ใช่ใช่ อันนั้นแต่ว่าที่ผมพูดถึงว่ายุคมืดเนี่ยก็คือมันเป็นยุคที่ อย่างที่ผมบอกอ่ะ คอมไปทาง คอนโซลไปทาง มันก็เลยยังไม่มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เครื่อง Play 2ไปเป็น Play 3
อ่าเพราะเพย์สองอยู่ได้กี่ปีนี่เฮีย
เกิน8ปีนะ
เกิน8ปีมัน
เกิน 8ปี
เลยเห็นยอดสถิติของตัวเครื่อง
เยอะมากเยอะที่สุด
เยอะมาก อ่า
ถ้าเกิดคุณดูดีๆมันเป็นยุคที่
ใช่
คุณไม่ก็คิดอยู่ในใจเมื่อไหร่เครื่องใหม่จะออกวะ
ไม่จะออกใช่เมื่อไหร่
แต่มันไม่ออก
ไม่ออกสักที
มันไม่ออกสักทีเป็นอย่างนั้น
เออใช่แล้วเราก็รู้ว่า Play 3เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเดี๋
ใช่ อ่า
ความทรงจำทั้งสุขและเศร้า
ยวเราก็จะคุยเพย์ 3 ต่อ
ได้
มี
อ่าได้ได้
ไม่มีปัญหา
ปะปน
โอเค
เป็นสิ่งที่เราเกม
ได้ขอบคุณมากเฮียวันนี้
ครับ
เมอร์ทุก
ครับผม
ยินดีครับ
คนต้อง
ครับครับพี่แมน
ยินดีครับ
เจอ
เรื่องเสร็จยัง
นี่แหละคือชีวิต
เรียบร้อยนะโอเคครับผมครับ
โอเค
ของเกมเมอร์ ความทรงจำทั้งสุขและเศร้ามีปะปน เป็นสิ่งที่เราเกมเมอร์ทุกคนต้องเจอนี่แหละคือชีวิตของเกมเมอร์ มา โอ้ โอ้ โอ้